Keanu Reeves เป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่งในโลกฮอลลีวูดด้วยภาพยนตร์ที่โด่งดังไม่ว่าจะเป็น The Matrix Constantine หรือภาพยนตร์ที่กำลังเป็นที่โด่งดังตอนนี้อย่าง John Wick ในฐานะนักแสดง Keanu Reeves เป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและแฟนคลับทั่วโลกโดยภาพลักษณ์ที่เป็นคนติดดินและมักช่วยเหลือผู้คนอยู่สม่ำเสมอ เราจะพบว่าประวัติของเขานั้นไม่สมบูรณ์แบบเหมือนใครหลายๆคนและเป็นที่น่าสนใจอย่างมากครับเราลองไปทำความรู้จักเขามากขึ้นกันดีกว่า Keanu Reeves เกิดที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอนในปี 1964 พ่อของเขาเป็นนักธรณีวิทยา ส่วนแม่ของเขาเป็นนักออกแบบเครื่องแต่งกายให้นักแสดง ชีวิตของเขานั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนใครหลายๆคนครับ เมื่อเขาอายุเพียง 3 ขวบ พ่อแม่ของเขาได้หย่าร้างกันครับ หลังจากนั้นแม่ของเขาก็ได้ย้ายไปในที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย จนในที่สุดก็ได้ไปตั้งรกรากที่โตรอนโตประเทศแคนาดาครับ เมื่อตอนยังเด็กนั้นคีอานูมีปัญหาครอบครัว พ่อของเขาได้แยกทางกับแม่ของเขา และแม่ของเขานั้นต้องต่อสู้กับปัญหายาเสพติดครับ เขามักจะเปลี่ยนโรงเรียนอยู่เรื่อยๆ และมักจะเป็นเด็กใหม่ในชั้นเรียนเสมอครับ แม้จะมีปัญหาต่างๆที่ทำให้เกิดความวุ่นวายใจ แต่ Keanu Reeves ก็ได้พบกับความสบายใจ เมื่อเขาได้พบกับศิลปะการแสดง เขาได้พบความหมายในการมีชีวิต และได้รับการเติมเต็ม จนในที่สุดครับ เขาได้ตัดสินใจลาออกจากโรงเรียนมัธยม และได้เริ่มเข้าวงการภาพยนตร์ตั้งแต่อายุเพียง 15 ปี ในปี 1989 ครับ เขาได้เริ่มเป็นที่รู้จักในภาพยนตร์เรื่อง Bill Ted Excellent Adventure ตลอดทศวรรษ 1990 Keanu Reeves ประสบความสำเร็จในภาพยนตร์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Point Break หรือแม้กระทั่งภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง The Matrix ที่มีด้วยกันถึง 3 ภาค แม้ว่า Keanu Reeves จะประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่หนึ่งในโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาเกิดขึ้นในปี 1998 เมื่อเจนนิเฟอร์ ไซอัม แฟนสาวของเขาได้กำเนิดลูกสาว แต่โชคไม่ดีครับที่เขาได้สูญเสียลูกสาวเขาไป และใน 2 ปีต่อมาเจนนิเฟอร์ ไซอัม แฟนสาวเขาก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เมื่อเวลาผ่านไป เขาได้ออกมาสัมภาษณ์ต่อสื่อต่อเหตุการณ์เหล่านั้นว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันส่งผลต่อจิตใจเขามาทำให้เขารู้สึกเศร้า และพบกับภาวะซึมเศร้า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาต้องหายไปจากวงการภาพยนตร์ในช่วงหนึ่ง แต่ในที่สุดเมื่อเขาได้ต่อสู้กับโรคซึมเศร้า เขาก็ได้กลับมารับบทบาทที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง เขาก็ได้กลับมารับบทบาทครั้งสำคัญอย่างจอห์นวิก ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นประสบความสำเร็จสูงสุดติดอันดับหนึ่งในหนังทำเงินบ็อกซ์ออฟฟิศ และภาพยนตร์ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆทั่วทุกมุมโลก เราปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าชายคนนี้ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในฐานะนักแสดง อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ Keanu Reeves ประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือเรื่องจรรยาบรรณในการทำงานครับ เขามีความเป็นมืออาชีพเต็มที่ให้กับทุกบทบาทที่เขาได้รับ และทุ่มเทกับงานในฐานะนักแสดง ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนที่ติดดินอ่อนน้อมถ่อมตน เขาจึงเป็นที่รักของเพื่อนๆและนักแสดง และจากแฟนคลับทั่วทุกมุมโลกครับ เรื่องราวของ Keanu Reeves ได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้คนบนโลกนี้มากมายผ่านภาพยนตร์ของเขา แม้ว่าเขาจะต้องพบเจอกับความไม่สมบูรณ์แบบของครอบครัว และการสูญเสียคนรักคนสำคัญของชีวิตเข้าไป แต่เขาไม่เคยให้สิ่งเหล่านี้มาเป็นตัวหยุดยั้งชีวิตเขาได้เลย การใช้ชีวิตของเขานั้นเรียบง่ายมากครับ ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมชายคนนี้ถึงเป็นที่รักของผู้คนมากมาย และถึงประสบความสำเร็จได้ เช่นนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ Keanu Reeves นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของเขาชีวิตของเขาเขาต้องเจอกับอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้พี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ